สวัสดีครับ ผมปลาทูจาก boostpress.com นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว extension นะครับใน VSCode นะครับ ซึ่งมันเป็น AI นะครับ extension ตัวนี้มันชื่อเนี่ยชื่อนี้นะครับ Codium Codium เนี่ยนะครับ Codium เนี่ยนะครับ ก็ไปติดตั้งเนี่ย Codium Codium นะครับ Codeium นะครับมันใช้ฟรีนะครับนะอนุญาตให้ใช้ฟรี เสร็จแล้วหลังจากติดตั้งไปแล้วเนี่ยทีนี้มาดูศักยภาพของมันว่าศักยภาพของมันเนี่ยมันทำไมผมถึงประทับใจนะคือผมประทับใจมันจริงๆนะครับ ด้วยพลัง AI ของมัน <laughs> ไม่รู้มันทำยังไงนะครับ ผมต้องการที่จะเพิ่ม field นะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ ในหน้าเช็คเอาท์เนี่ยนะครับ สมมุติว่าผมจะทำอย่างนั้นนะ ผมจะสร้างปลั๊กอินขึ้นมาใหม่ 1 ตัวนะครับนะครับ ผมสร้างปลั๊กอินใหม่ตัวหนึ่งให้ชื่อว่า test plugin แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็ new file ชื่อ test plugin.php นะครับ เสร็จแล้วยังไงต่อ เสร็จแล้วก็เปิดแท็กมันซะหน่อยนะครับเริ่มด้วยการเขียนหัวปลั๊กอินป้าบ นี่เห็นไหม <coughs> ที่มันเป็นเทาๆเนี่ยคือคำแนะนำเลยนะครับ เนี่ยปลั๊กอินปุ๊บปุ๊บผมแค่กดแท็บชัวเดียวเรียบร้อยนะครับก็หัวปลั๊กอินมาทั้งก้อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะแก้ตัวนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะคอมเมนต์มันนิดหนึ่งนะตัวตดผมจะคอมเมนต์นิดนึงเพื่อให้ AI เนี่ยมันรู้ว่าผมกำลังจะทำอะไรนะครับ ผมต้องการจะเพิ่มนะครับ เพิ่ม Custom Field เข้าไปที่หน้า Checkout นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็นี่นะครับ คือเนี่ยคิดดูนะ ผมแค่พิมพ์ว่าอยากจะเพิ่ม Custom Field นี่มันขึ้นมาเลย add action เข้าไปที่ after order note นี่ ถูกไหม แล้วก็นี่มันให้คำแนะนำต่อมาด้วยนะนะครับ กดแท็บเข้าไป กดแท็บเข้าไป ถูกหรือเปล่า เดี๋ยวก็ค่อยมา <laughs> ดูกันนะครับ ก็ เนี่ยมันให้มาครบเลยนะครับ คือตึ๊บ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 นี่นะครับ เสร็จแล้วยังไงเรา activate plugin test เนี่ยนะครับ แต่คือจริงๆจริงๆแล้วเนี่ย พอตอนเราเขียนโปรแกรมเนี่ย เรารู้อยู่แล้วถูกไหมว่าเราจะเขียนมันยังไงนะครับ เราเป็นโปรแกรมเมอร์ ก็เราก็แค่ตรวจด้วยสายตาอีกทีนึงว่ามันถูกไหมโอ้นะครับ มันก็ <coughs> เหลือกินเหลือใช้นะครับฝีมือ อ่ะไป activate plugin ก่อน แล้วก็ไปดูผลงานกันนะครับ ไปที่หลังบ้าน plugin test นะครับ activate ไปดูนะครับ reload ไอ้ยะนี่เห็นไหมครับ โอ้โห คือแค่อะไรนะ แค่เขียนคอมเมนต์นะครับ แค่เขียนคอมเมนต์ว่าอยากจะอะไรนะครับ แล้วก็กดแท็บไป2ที โอ้โห ได้เลยนะครับ คือแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเขียนไปเยอะๆเยอะๆเนี่ยนะครับ คือผมให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ามันเดาอะไรบางอย่างตรงกับใจผมที่ผมอยากจะทำอ่ะ คือแม้บางทีไม่ได้มีคอมเมนต์ ไม่ได้เขียนคอมเมนต์ไว้นะ คือผมกำลังนั่งจะเขียนฟังก์ชันนี้ไว้ พอกด enter ปั๊บไปทีหนึ่งที่ไอ้บรรทัดว่างๆนะ มันขึ้นมาเหมือนมันรู้อะว่ามันรู้อะว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ โอ้โห คือแบบ ผมก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างประทับใจ อย่าเรียกว่าค่อนข้างเลย คือประทับใจนะครับ แล้วก็แนะนำให้ใช้งานนะครับ แล้วก็มันฟรีด้วย แล้วก็มีเวอร์ชั่นที่แบบไม่ฟรีอ่ะนะครับ มีเวอร์ชั่นเสียตังค์อ่ะ Copilot มันก็ดี <laughs> แต่ว่ามันเสียตังค์เลยนะครับ ไอ้ตัวนี้ฟรี ก็ลองเล่นดูนะครับ ว่าจะยังไงอ๋อโอเค โอเค โอเค ทีนี้เราเพิ่ม Custom Field เข้าไปแล้วถูกไหม เรายังไม่ได้เอา Custom Field ตัวนั้นน่ะลงเข้าไปเก็บไว้ในออเดอร์ถูกไหมเนี่ยมันให้คอมเมนต์มานี่นะครับ ก็ไม่รู้แหละนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับว่า <coughs> มันถูกใจประทับใจหรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะถูกใจท่านแหละนะครับ ลองเอาไปใช้งานนะครับ ติดตั้งรับประกันนะครับว่าโอ้ช่วยงานเราได้เยอะมากนะครับ